เคล็ดลับของหน้าแม่หมอใครได้เห็นหน้าแม่หมอสมัยก่อนเนี่ยคือแบบมีรอยด่างดำมีจุดค่อนข้างเยอะหน้าเห่อะมากกับไม่เหมือนตอนนี้นะคะอันนี้คือหน้าธรรมชาติแล้วส่วนมากเวลาไลฟ์เราจะใช้หน้าสดแต่งหน้าแบบค่อนข้างน้อยมากวันนี้ก็ถือว่าแต่งบางๆก็จะไม่ได้แต่งหน้าจ้ะตัวนี้จะเป็นสบู่สบู่นี่ถ้าหน้าใสมันจะเสริมโหงวเฮ้งคุณอยู่แล้วเวลาเอารูปโปรไฟล์มาตั้งนะคะพยายามเอารูปโปรไฟล์ของเราที่ให้เห็นหน้าเราชัดๆให้เห็นใบหน้าทั้งหมดคิ้วหน้าผากตานะคะจมูกปากคางอะไรเงี้ยรวมทั้งแก้มด้วยนะคะอันนี้คือโหงวเฮ้งทั้งห้าของคุณเวลาเอารูปโปรไฟล์โชว์มันจะต้องให้เห็นโหงวเฮ้งทั้งห้าถ้าใบหน้าเราใสใบหน้าเราดีแล้วมันจะเสริมโหงวเฮ้งให้หน้าเราดีสังเกตไหมคะถ้าใครสวยแล้วคุณจะมีโอกาสดีเข้ามาในชีวิตเพราะว่าโหงวเฮ้งของหน้าคุณเปิดถ้าคุณไม่สวยแล้วคุณจะโดนบ่นทุกเรื่องเลยนะคะไม่ว่าจะโดนบูลลี่เรื่องงานเพื่อนร่วมงานหรือโดนกลั่นแกล้งรังแกคุณลองสังเกตดูถ้าเมื่อไหร่ที่คุณสวยคุณหน้าใสโหงวเฮ้งคุณเปิดปุ๊บสิ่งดีๆจะเข้ามาไม่งั้นเขาจะไปทำศัลยกรรมเพื่ออะไรเพื่อให้หน้าเราเปลี่ยนแล้วพอสวยแล้วโอกาสดีจะเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะอันนี้เป็นสบู่ที่ใช้กับผิวหน้าเหมาะกับผิวหน้านะตัวนี้จะใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวแต่ว่าในเรื่องผิวหน้านะจะมีส้มมีละมุดมีว่านหางจระเข้หลายตัวเลยนะคะใครที่แพ้ว่าแพ้อะไรใช้อะไรมาแล้วไม่หายนะใช้ตัวนี้รับรองว่าคุณจะลืมไปเลยว่าคุณเคยมีปัญหาเรื่อง